สำหรับชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน 15 ธันวาคม ในปี 2568 นี้มีการพยากรณ์จากหมอดูชื่อดังหลายท่าน ดังนี้ การงาน ปีนี้เป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวและการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แม้ว่าช่วงครึ่งปีแรกอาจต้องเผชิญกับความท้าทาย หรือทำสิ่งที่ไม่ชอบแต่ความพยายามเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จในครึ่งปีหลังอย่างไรก็ตาม ควรระวังการถูกใส่ร้าย หรือนินทาในที่ทำงานควรหลีกเลี่ยงการมีส่วนร่วมในความขัดแย้งภายในองค์กร การเงินมีโอกาสในการลงทุนเพิ่มเติมและอาจได้รับโชคลาภจากทรัพย์สิน หรือมรดกอย่างไรก็ตามควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ เนื่องจากมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเพิ่มขึ้น ความรักสำหรับคนโสดครึ่งปีแรก เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพบปะคนใหม่ๆ หรือพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนเป็นคนรักส่วนคนที่มีคู่ความสัมพันธ์จะมั่นคงและแข็งแรง สุขภาพควรใส่ใจสุขภาพของตนเอง และผู้ใหญ่ในครอบครัว เนื่องจากอาจมีปัญหาสุขภาพเล็กน้อยเกิดขึ้นตลอดทั้งปีการดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอจะช่วยลดความเสี่ยง คำแนะนำเพิ่มเติม การทำบุญกับโรงพยาบาล หรือถวายผ้าไตรจีวรที่ห่มองค์พระประธานอาจช่วยเสริมดวง และลดผลกระทบจากการถูกใส่ร้ายหรือนินทา คาถาเรียกทรัพย์สำหรับชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีพลังจิตแข็งแกร่ง มีเสน่ห์ และความลึกลับการใช้คาถาเรียกทรัพย์ควรเน้นที่พลังจิตความตั้งใจแน่วแน่และศรัทธา คาถาเรียกทรัพย์ สวดภาวนาก่อนออกจากบ้านหรือก่อนทำธุรกิจการค้า ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า โอมนะโมมหาลาภมหาสิทธิมหาเศรษฐี มหานิยม ปู่พระอินทร์ประทานทรัพย์ ปู่พระพรหมประทานโชค ปู่พระศิวะประทานชัย โอมมหาลาภนะชาลิตนมพทะ เงินทองไหลมานะชาลิต โอมนมพทะโอมมหาลาภมหาเศรษฐีนมพทะ วิธีใช้ สวดทุกวันตอนเช้าก่อนออกจากบ้านหรือก่อนทำงาน ตั้งจิตแน่วแน่นึกถึงความมั่งคั่งเงินทอง โชคลาภ หากทำธุรกิจให้สวดก่อนเปิดร้าน หรือก่อนพูดคุยเรื่องเงินทอง ราศีพิจิก 23 ตุลาคม 21 พฤศจิกายน เป็นราศีที่มีพลังลึกลับน่าค้นหาและเปลี่ยนไปด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหมาะกับชาวราศีพิจิก ได้แก่ 1. พระแม่กาลี พระแม่กาลีเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจการปกป้อง และการทำลายสิ่งไม่ดีเพื่อให้เกิดการเริ่มต้นใหม่ เหมาะกับชาวพิจิกที่มักเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง และต้องการพลังปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย 2. พญานาค พญานาคเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์และความลึกลับ ช่วยส่งเสริมด้านโชคลาภอำนาจ และการปกป้องจากสิ่งไม่ดีเหมาะกับชาวพิจิกที่มีจิตสัมผัสหรือเชื่อมโยงกับพลังงานลี้ลับ 3. พระพิฆเนศ พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จและการขจัดอุปสรรคเหมาะกับชาวพิจิกที่ต้องการความก้าวหน้าในชีวิตและการงาน 4. เทพฮาเดส ตามความเชื่อกรีก เทพฮาเดสเป็นเทพแห่งยมโลกและการเปลี่ยนผ่าน ซึ่งสอดคล้องกับธรรมชาติของราศีพิจิกที่เกี่ยวข้องกับการเกิดใหม่และการฟื้นตัว 5. เจ้าแม่ทับทิม เจ้าแม่ทับทิมเป็นเทพที่ปกป้องชาวเรือและผู้หญิงช่วยเสริมด้านความปลอดภัยและโชคลาภ โดยเฉพาะสำหรับชาวพิจิกที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือการทำธุรกิจ หากชาวราศีพิจิกต้องการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรบูชาด้วยจิตศรัทธาและทำความดีควบคู่ไปด้วยจะช่วยให้พลังงานดีๆเข้ามาในชีวิต การซื้อลอตเตอรี่สำหรับคนราศีพิจิก 24 ตุลาคม 22 พฤศจิกายน อาจพิจารณาจากปัจจัยต่อไปนี้เพื่อเสริมดวง และเพิ่มโอกาสในการถูกรางวัล 1. เลขนำโชคของราศีพิจิก เลขเด่น 4 5 9 เลขเสริม 0 1 8 ลองนำเลขเหล่านี้ไปจับคู่กับเลขที่มีความหมายกับคุณเช่นวันเกิดทะเบียนรถหรือเบอร์โทรศัพท์ 2. วันและเวลาที่ควรซื้อ วันที่ดีที่สุด วันอังคาร วันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์ ช่วงเวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีและ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 3. สถานที่ซื้อที่เสริมดวง ศาลเจ้าหรือวัดที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภเช่นวัดแขก วัดพระแก้ว ศาลพ่อปู่ศรีสุโธ คำชะโนด แผงลอตเตอรี่ใกล้น้ำเช่นตลาดน้ำ ท่าเรือ วัดริมน้ำ 4. วิธีเลือกเลขให้ถูกโฉลก เน้นเลขที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งใหม่ๆ เพราะราศีพิจิกเป็นราศีแห่งการเปลี่ยนแปลง ใช้เลขมงคลตามปีเกิดควบคู่ไปด้วย เช่นปีเกิดของคุณมีเลขไหนเด่นก็ลองนำมารวมกัน 5. เคล็ดลับเสริมดวงก่อนซื้อ สวดมนต์ขอพรจากพระแม่ลักษมี พ่อปู่ศรีสุโธหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธา พกวัตถุมงคลเสริมโชคลาภเช่นเหรียญพระพิฆเนศ ยันเรียกทรัพย์ ทำบุญเสริมดวงเช่นทำบุญปล่อยปลา บริจาคเงินให้เด็กยากไร้ สำหรับชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน 15 ธันวาคม การเสริมดวงด้วยคาถาและบทสวดสามารถช่วยเพิ่มพลังบวกดึงดูดโชคลาภความสำเร็จและปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปได้ คาถาเสริมดวงชะตาราศีพิจิก 1. คาถาบูชาองค์พระศิวะ ช่วยเสริมอำนาจบารมีและความมั่นคงในชีวิต โอมนมัสศิวายะ สวด 3 9 หรือ 108 จบ 2. คาถาเรียกโชคลาภและความสำเร็จ นะโมเมสัพพทวานัง สัพพสุขังภวันตุ เม 3. คาถาป้องกันภัยและเสริมพลังจิต อิติสุขโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะ สวด 3 หรือ 9 จบก่อนออกจากบ้าน 4. คาถามหาเสน่ห์เพิ่มเสน่ห์เมตตามหานิยม โอมนะโมพุทธายะปุริมังสรีรังมะมะชาโลสัพพวันตุ เม เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีพิจิก เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ไหว้พระราหู ดาวประจำราศี โดยถวายของดำ8อย่างเช่นกาแฟดำ เฉาก๊วย ถั่วดำ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่บูชา พระศิวะหรือพระแม่กาลีเพื่อเสริมพลังอำนาจ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่พกเครื่องรางเช่นปีเสีย เหรียญพระราหู แหวนพญานาค เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เสริมบุญด้วยการทำทาน โดยเฉพาะช่วยเหลือสัตว์หรือไถ่ชีวิตโค กระบือ ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในหลายด้าน ดังนี้ การงานมีโอกาสได้รับมอบหมายงานใหญ่ หรือทำงานร่วมกับผู้มีประสบการณ์ ซึ่งจะได้รับการยกย่องชมเชยจากผู้ใหญ่เพศชายที่สนับสนุนคุณ ความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักกับคนต่างวัยหรือคนที่ผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จัก การเงินมีเกณฑ์ได้รับมรดกหรือทรัพย์สินตกทอดจากผู้ใหญ่ นอกจากนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ยังมีเกณฑ์ขยับขยาย โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ และการเดินทางจะนำพาโชคลาภมาให้ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องสุขภาพของตนเอง และผู้ใหญ่ในครอบครัว เนื่องจากอาจมีปัญหาสุขภาพจุกจิกเกิดขึ้นตลอดทั้งปี โดยรวมแล้วปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิก โดยมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนในหลายด้าน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความก้าวหน้าและความมั่นคงในชีวิตของคุณ คำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่อยู่ในตัวของท่านนั้น ให้ออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ไม่ให้ตัวของท่านนั้น ร่ำรวยกับเขาสักที